สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บนะคะ ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงสามสิบนาทีค่ะทุกคน ป้าจุ๊บออกมาดื่มกาแฟเหมือนเดิมค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนถามอยู่ค่ะว่า เอ้า ที่ห้องในบ้านก็มีห้องแอร์ทำไมไม่ทำคลิปในห้องแอร์ ป้าจุ๊บทำคลิปในห้องแอร์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในห้องมันมีกล้องเนาะ มันบันทึกการพูดจาอะไรของเราได้หมด ก็ต้องหลบหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านของป้าจุ๊บโดย โดยตรงมันเป็นบ้านของคุณหมอ มันเป็นบ้านที่ป้าจุ๊บอยู่อาศัยทำงานค่ะ ป้าจุ๊บทำงานอยู่ที่นี่มา เจ็ดแปด ปี อาศัยอยู่บ้านคุณหมอท่านค่ะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะคะว่ามันเป็นบ้านของป้าจุ๊บ มันเป็นบ้านของคุณหมอค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรก็ต้องระวังตัวเองค่ะ เพราะว่าบางทีคำพูดของเราเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เนาะ ป้าจุ๊บก็เลยเลี่ยงที่จะมาทำคลิปข้างนอก มันจะดีกว่านั่งทำในข้างในนะคะทุกคน เพราะว่าในข้างในมันมีกล้องมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนาะ ก็เลยเลี่ยงดีกว่าค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งป้าจุ๊บก็ออกมานั่งดื่มกาแฟทำคลิปไปด้วยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนป้าจุ๊บก็จะพูดเกี่ยวกับสุขภาพของเรานี่แหละเนาะ ปัญหาของคนไข้ที่ป้าจุ๊บดูแลอยู่เนาะ เอาแบ่งปันกันค่ะ เผื่อมีประโยชน์ต่อคนอื่น ถ้าเกิดว่าการพูดการจาของป้าจุ๊บเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ป้าจุ๊บก็จะดีใจมากเลยนะคะทุกคน มันเหมือนเราแบ่งปันกันเนาะ มีอะไรเอามาเล่าสู่กันฟัง อย่างการที่คุณยายท่านอายุเยอะแล้วท่าน ท่านอยู่ในสภาวะที่แบบหลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะทุกคน เราอย่าไปถือสาเนาะ อย่าไปอะไร อย่าไปโกรธคนไข้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาทำอะไรไปเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวหรอก ไม่รู้ตัว ว่าเขาทำอันเนี้ยถูกไหมผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้หรอกค่ะทุกคน เราก็อย่าไปดุไปว่าเขานะ คือถ้าเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงเอาค่ะทุกคนป้าจุ๊บเจอทุกวันแหละค่ะว่าเอ่อเราทำอะไรท่านทำอะไรอย่างเงี้ย คือคือเราก็รับรู้กันได้หมดแล้วเนาะทั้งป้าจุ๊บทั้งคุณยายท่านน่ะ ก็เลยถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เราจะพาคุณยายลงจากเตียงเนี่ยป้าจุ๊บก็จะค่อยๆทำนะ เราจะเอาลูกแบบพรวดเลยทีเดียวไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าคนไข้ก็อายุเยอะแล้ว สวค่อนข้างจะ อายุจะเกือบร้อยแล้วเนาะ อีกสามปีก็ครบร้อยแล้วเงี้ย เราจะเอาท่านลุกจากเตียงแบบให้ทันใจเร็วๆน่ะ ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเกิดอาการแบบ วูบหรืออะไรก็ตามมึนหัวหรืออะไรยังไงเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนนะคะ เพราะเราค่อยๆเอาคุณยายลุกขึ้นนะคะ หรือคนไข้ทุกคนนั่นแหละจ้ะที่อยู่นอนอยู่บนเตียง แล้วอยู่ๆเราเอาเขาลุกแบบรวดเร็วน่ะ มันจะทำให้เกิดอาการแบบมึนๆวูบๆได้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าอย่าทำตามใจตัวเองนะ เราก็อยากให้งานมันเสร็จเร็วนั่นแหละ แต่ว่าคนไข้ เขา ปฏิกิริยาของเขาน่ะ มันจะไม่ไม่เร็วทันใจเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอนะคะ ทุกคนจะต้องรอคนไข้ให้เขาพร้อม เราก็ค่อยๆทำเนาะค่อยเป็นค่อยไปเอาค่ะ เพื่อ ยืดอายุของเขาออกไปอีกให้เขาได้อยู่กับเรานานๆ ให้อยู่กับญาติพี่น้องของเขาลูกๆของเขาหรือว่า คนในครอบครัวเขาไปนานๆเราก็ค่อยๆทำนะคะ ทุกท่าน ค่อยๆดูแลเขาไปอันไหนที่ที่เราแบบ ช่วยช่วยได้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจ้าทุกคนในบ้าน หรือว่าเกี่ยวกับคนไข้ที่แบบอลุ่มอล่วยกันได้น่ะ มันก็จะจะดีทั้งสองฝ่ายทั้งคนดูแลแล้วก็ตัวคนไข้ด้วย เราก็มีงานทำเยอะๆนานๆออกไปอย่างนั้นนะคะทุกคน คนไข้เขาก็จะได้มีชีวิต อยู่ดูแล ลูกๆหลานๆหรือแบบมองมองดูความภูมิอกภูมิใจของเขาที่ ส่งลูกส่งหลานถึงฝั่งแล้ว เขาจะไปเนี่ย เขาก็คงจะนอนตาหลับอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ตามความเข้าใจของป้าจุ๊บนะ คือถ้าเกิดเขารับรู้ได้เขาคงจะรู้สึกแบบนั้นแหละ อันเนี้ย ป้าจุ๊บก็อยากจะบอกแค่นี้เองค่ะว่าเราเอาคนไข้ ลุกจากเตียงลุกขึ้นนั่งนะอย่าเอาลุกแบบรวดเร็วนะคะค่อยๆเอาลุก ประคองกันนะคะประคองกันลุก มันมีวิธีหลากหลายวิธีที่จะ ทำให้คนไข้ คนป่วยคนแก่คนสูงวัยเนาะไม่ไม่รู้สึกเวียนหัวมึนหัวเวลาเราลุกจากเตียงนะถ้าเราทำได้ทำนะคะทุกคนมัน มันไม่ยากหรอกเทคนิคในการดูแลคนไข้เนี่ย มันมีเยอะ แต่ว่าอันนี้มันป้าจุ๊บพูดผ่านสื่ออย่างเงี้ยมันมันก็ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกอะเนาะเพราะว่ามัน มัน เป็นคำพูดน่ะมันไม่ได้เห็นน่ะป้าจุ๊บอยากจะให้เห็นอยู่เวลาป้าจุ๊บทำงานแต่ว่า ไม่ได้รับอนุญาตให้เอาคุณยายออกสื่อมันก็เลยทำได้แค่นี้ค่ะทุกคนอยากจะให้ทุกคนเห็นโจ้นค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะทุกท่านแล้วเดี๋ยวเรามา คุยกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าจุ๊บด้วยนะคะจะได้ทำคลิป เกี่ยวกับคนไข้เล่าสู่กันฟังเอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะทุกท่านขอบพระคุณค่ะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนป้าจุ๊บอยู่ตลอดขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ